ครับผมสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีกันเช้าวันศุกร์ที่ 9 เมษายนนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางนิเคอินะครับ นิเคอิเช้าประจำวันศุกร์ส่งท้ายประจำสัปดาห์นะครับ นิเคอิเช้าประจำวันที่ 9 เปิดเช้า 553 บวก 55 นะครับ วันนี้คงไม่ลงลบแล้วนะ 200 กว่าจุดแล้ว <laughs> หรือยังไงก็ไม่ทราบได้นะครับ โอเคครับ ประหยัดเลขมากเห็นไหม ประหยัดโคตรประหยัดเลขเลย <laughs> มีอยู่3 มีอยู่2ตัว คือ 35 มันน่าจะเหลือนะ 35 ผมว่ามันน่าจะเหลือนะ โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นี่เช้าเด่น 79 ครับ 07 17 57 87 97 ครับ 100 ครับ ชอบอยู่ 3 คู่ครับ 07 90 09 แล้วก็ 17 บวก 19 แล้วก็ 57 บวก 59 ครับ อ้าว คือเกิน ครับ ชอบอยู่ 3 คู่นี้นะครับ ถ้าท่านเล่น 7 ท่านก็มาเจาะเพิ่ม 3 หางครับ 09 19 59 นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นท้าย 7 ท้าย 9 โดยประมาณนะครับ จากความคิดผมนะ ถ้าจะมาหรือไม่มายังไงต้องขออภัยไว้ก่อน ถ้ามาก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ น่าจะไม่ไปไหน น่าจะลง น่าจะไม่ลงลบ น่าจะอยู่บวกนะครับ แล้วก็รันเลขเหลือครับ เลขเหลือ เลขหายเช้ายังไม่มานะครับ 2 3 4 ครับ หายเช้าครับ 2 3 4 ครับ หายบ่ายครับ 0 4 ครับ หายบ่าย 4 หายมาจะ 2 อาทิตย์นะครับ 4 บ่ายหายมาจะ 2 อาทิตย์แล้วเนาะ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับนิเคอิเช้า ยังไงลองพิจารณาดูนะครับ อื่นก็เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องเมื่อคืนก่อนนะ เมื่อคืนนี้ เสียดาย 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 รัสเซีย เสียดาย ดาวโจนส์ ผมไม่ได้เจาะ 75 ผม เอ๊ะ ทำไมไปเอาแต่ 71 วะ ในเมื่อมันเหลือ 1 กับ 5 ทำไมไม่เจาะ 75 ผมก็ลืม เป็นความสะเพร่าของผมเองครับ ต้องขออภัย ไม่งั้นเมื่อคืนก็ได้ 75 แล้ว และเป็นการฟันผิดจริงๆ <laughs> มา 15 คู่เลย มา 15 เลย และเป็นกลุ่มเลขคี่หมดครับเมื่อคืนเนี่ย เสียดายครับ ต้องขออภัยยิงดาวโจนส์เมื่อคืนจับไม่แม่นครับ จับไม่แม่น อาทิตย์นี้น่าจะไม่ใช่อาทิตย์ของผมสำหรับดาวโจนส์นะครับ ยังไงก็ลองพิจารณาดูครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับสำหรับนิเคอิแล้วเรามาลุ้นกันครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอให้รวยๆทุกท่านครับ ได้แล้วกรุณาหยุดนะอ้าว ได้แล้วหยุดนะครับ แป๊บนึงผม 897889 อ๋อ โอเค โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับนี้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ถ้ามีโฆษณารบกวนจะกดข้ามนะครับ ช่วยสนับสนุนกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ